สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมได้ตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวมาให้ชม ตะกรุดปีสี่เก้าหลวงปู่เจียมนะครับ ตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวปีสี่เก้า บางท่านก็มีพี่ๆท่านมีพี่ๆที่เขาสอบถามเข้ามาว่าตะกรุดปีสี่เก้านี่ทันหลวงปู่ไหม ผมตอบให้ตรงนี้เลยครับว่าแท้ทันหลวงปู่ปลุกเสกไว้เรียบร้อยแล้วครับ หลวงปู่มรณภาพปีสี่เก้านะครับพี่ๆ เดือนกันยานะครับ ตะกรุดเส้นนี้ก็สร้างเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ หลวงปู่เสก ทิ้งไว้ให้ทหาร ไว้บูชาแล้วครับ จึงเกิดมานิยมที่สุดในทหารภาคใต้นะครับ ตะกรุดรุ่นนี้ เป็นรุ่นทหารพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รุ่นทหารพระเจ้าอยู่หัวปีสี่เก้า อันนี้พร้อม พร้อมบูชาเลยครับพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจอย่าลืมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ไอ ดี ไลน์ผมครับ ค้นหาเลยเจอแน่นอน อันนี้เป็นชุดตะกรุดนะครับ ชุดตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวปีสี่เก้า มีพี่ๆท่านไหนสนใจหรือพี่ๆท่านไหนอยากขายวัตถุมงคลหลวงปู่ ทัก ไอ ดี ไลน์เลยครับ ส่งมาขายได้ ตกลงตามภาพของถึงโอนตังครับ ไม่ต้องกลัว ถ้าตกลงกันเสร็จแล้ว ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากขาย วันนี้ผมนำได้เส้นหนึ่งนะครับ เผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจทักไปได้เลยนะครับ อืม เอามาลงให้ชมกัน ลายยันชัดเจนนะครับ ลายยันนี่ อืม ตะกรุด ตะกรุดดอกใหญ่ครับ แต่อันนี้เป็น แผ่น เหมือนแน่น แน่นปักเลยครับ แน่นจนดอกเล็กไปแล้วครับ เผื่อมีพี่ท่านไหนสนใจนะครับ ทักได้เลยนะครับพี่ๆ ผมยินดีแบ่งปันให้ ให้พี่ๆได้ชมกัน ให้พี่ได้บูชากันนะครับ เผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจอยากเช่าบูชา ทักไปสอบถามผมได้ เป็นตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัว ทันหลวงปู่นะครับ ทันหลวงปู่ แท้ทันหลวงปู่ แท้ทันหลวงปู่ ประสบการณ์เนี่ย เอาง่ายๆถ้าจะพูดตรงๆก็คือ รุ่นนี้ได้ยิน ประสบการณ์ อันดับหนึ่งของรุ่น เดี๋ยวของหลวงปู่นี่มีประสบการณ์ทุกรุ่นนะครับ แต่ที่ได้ยินมาก็คือตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวปีสี่เก้านี่เลย คนจะ นิยมหน่อย แต่ของหลวงปู่ดีทุกรุ่นนะครับพี่ๆถ้าแท้ทันหรือไม่ทันก็ไม่เป็นไรอยู่ที่ใจเราศรัทธา สุดยอดเหมือนกันครับ เผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจจริงนะครับ อย่าจองเล่น สนใจจริงทัก ไอ ดี ไลน์ผม ผมพร้อมที่จะหาให้พี่ๆได้บูชากัน อยู่แล้วนะครับ อย่าจองเล่นผม คนหาเนี่ยเข้าเนื้อนะครับพี่ๆ รับประกันแท้ด้วย ไม่นิยมขายของเก๊นะครับ ไม่นิยมขายของเก๊ คือจะขายของเก๊ไปทำไมเส้นละ พันสองพัน ขายก็ขายของแท้ไปเลยครับจะได้ขายได้นานๆ เผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับทัก ไอ ดี ไลน์ผมได้เลย ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวนะครับตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวของหลวงปู่เจียม แคล้วคลาดปลอดภัย โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมมีมาลงให้ชมอีกเรื่อยๆอยู่นะครับพี่ๆสวัสดีครับ